น้องแมวป่วยโดน แมวตัวผู้กัด แผลเวอะหวะเดินไม่ได้ต้องเอาไปหาหมอ ก็ไม่รู้ว่าค่ารักษาพยาบาลแมวน้องแมวที่นี่มันจะแพงไหมเห็น search ดูในอินเทอร์เน็ตบอกว่าแพงมากๆหนักใจ แต่ทำไงได้ก็ รับเลี้ยงมาแล้วอ่ะ ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดสายแมวสายทาสแมวทั้งหลาย น่าจะเข้าใจนะว่า เวลาน้องป่วยนี่คือเหมือนลูกของเราเลยว่า และอีกอย่างหนึ่งคือเรามาอยู่ที่นี่คนเดียวเราก็ได้แมวนี่แหละที่เป็น แก้เหงา ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับสภาพโรงพยาบาลของ โรงพยาบาลสัตว์ที่นี่เนี่ยจะสวยมากแล้วก็ คือที่นี่ทุกที่เนี่ยมันจะสะอาดนะ สะอาดแบบว่าคือหาขยะสักชิ้นนี่คือไม่มีเลยอะ น้องเข้ามาห้อง พยาบาลแล้วนะตอนนี้ ก็จะมีชั่งน้ำหนัก วัดอุณหภูมิวัดความดัน ตรวจสายตาเหมือนตรวจคนทั่วๆไปนั่นแหละฮะ คือต้องยอมรับว่าพยาบาลหมอ ที่รักษาน้องๆที่นี่เนี่ย ต้องมีใจรักจริงๆแล้วก็คือดีอะเราเห็นเขา รักษาแล้วก็ค่าตอบแทนค่อนข้างสูง ของที่เนี่ย คุณหมอเริ่มดูอาการแล้วนะฮะ คือพูดไม่เก่งอะอยากพูดนะแต่พอเราพูดถ้าไม่ได้ทำ YouTube ก็ไม่รู้นะว่าสำเนียงเรามันออกทาง สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ คือเข้าใจตัวเองตลอดเลยนะว่า เราพูดปกติแต่พอเราพูดใส่เสียงลงไปใน วิดีโอมานั่งฟังแล้ว มันไม่ใช่ในเสียงเรามัน ออกไปทาง ฝั่งกัมพูชา ก็เลยใช้การเขียนใช้ใส่เพลง ซะมากกว่า นะครับ ตอนจบแล้วจะดูว่า ค่ารักษาอย่าตกใจนะถ้าเห็นค่ารักษาแล้วตั้งใจดูดีๆ อันนี้คุณหมอก็จะเริ่มดูอาการของน้องแล้วก็ อธิบายให้เราฟังว่าให้น้องทำอะไรให้ไม่ให้น้องทำอะไร ให้น้องกินอะไรได้บ้างไม่ให้น้องกินอะไรเสร็จแล้วก็ทานยาช่วงไหน มาครั้งต่อไปเมื่อไหร่ ค่อนข้างละเอียด เราฟังไม่เข้าใจทั้งหมดนั้นเราฟังได้แค่ประมาณ 60% เพราะว่าที่นี่ใช้ภาษาเยอรมันไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเราโชคดีมากเลยนะที่ก่อนที่จะบินมาทำงานที่นี่เจ้านายเขาให้เราไปเรียนภาษาเยอรมันในระดับต้นมา แล้วก็ต่อมานี่เราก็มาเรียนเพิ่มมาแล้วเขาก็คือให้โอกาสมาก ถ้าใครมีโอกาสที่จะย้ายประเทศได้เราให้เลือกเลยว่าเยอรมัน Austria สวิตเซอร์แลนด์ลิกเทนสไตน์ เราแนะนำเลยนะว่าคนที่นี่จิตใจดีมาก อันนี้ คุณหมอก็ เขียน ใบนัดให้ พาน้องมา ครั้งต่อไปวันที่เท่าไหร่ ยังไม่จบนะฮะเราก็มารอจ่ายตังค์แล้วนะบรรยากาศดีมากสะอาดแล้วก็สวยมากนะฮะข้างนอก มีภูเขา หิมะก็ยัง มีนิดหน่อยบนเขาฮะข้างล่างก็จะเริ่ม เข้าฤดูร้อนแล้วที่นี่ พาน้องกลับบ้านแล้ว ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ช่อง Khonburiram Channel ด้วยนะครับลูกหลาน สระกราวกวนเจ้าสระเองอากุลเจริญเจริญบาท